วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยนานาชาตินะครับในรุ่นน้ำหนัก 71 กิโลกรัมระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คืออาตูอาตูเอล่าอายุ 20 ปีจากประเทศโมร็อกโกนะครับ กับคู่ชกของเขาคู่ต่อกรของเขาฝ่ายน้ำเงินวันนี้ก็คือ วาเลนตินคอมพักเนียน อายุ 24 ปีจากประเทศฝรั่งเศสนะครับอาตูสูง 175 ชกมา 44 ครั้งแพ้ 30ขออภัยนะครับชกมา 44 ครั้งชนะ 30 แพ้ 14 สำหรับวาเลนตินนี้สูง 177 ชกมา 17 ครั้งชนะ 14 แพ้ 3 นะครับไม่มีเสมอนะครับ ของมวยคู่นี้วาเลนตินกับคัตตูนะครับก็มาฟังกติกาแล้วก็ มาเริ่มยกที่หนึ่งกันเลยนะครับมาดูยกที่หนึ่งกันเลย เตะโดนกระจับไปแล้วนะครับยกหนึ่งนะครับคัตตูเจ็บไปแล้วนะครับอ้าวคัตตูทีมา เตะมา วาเลนตินก็เตะไปเหมือนกันวาเลนตินเตะไป เตะไปครั้งหนึ่งนะคัตตูก็จะถีบไว้ เป็นฝ่ายวาเลนตินนะครับเดินเข้าไป คัตตูเตะมาวาเลนตินเจาะยางไว้คัตตูก็ถีบไว้นะครับ วาเลนตินมาหนึ่งสองเข้าไป คัตตูถีบไว้ วาเลนตินเจาะยางไป ยับไปเจาะยางไปครั้งหนึ่งนะครับ วาเลนตินฝ่ายขยับเข้าไปนะครับเตะไปครั้งหนึ่ง คัตตูก็เจาะยางมาเหมือนกันนะครับ เจาะยางเข้าไปคัตตูเตะสูงมาเลยนะครับ กระแทกหมัดยับไว้เตะไปวาเลนติน ยังเป็นฝ่ายวาเลนตินค่อยๆขยับไปเจาะยางไปครั้งหนึ่งนะครับ คัตตูถีบมา หมัดหนึ่งสองมา วาเลนตินก็ค่อยๆขยับเข้าไปครับเจาะยางไปเน้นฐานล่างอยู่นะครับวาเลนตินเจาะยางไปอีกครั้งหนึ่ง คัตตูก็ถีบไว้ยับไว้ วาเลนตินก็ค่อยๆโอ้คัตตูโดดเตะมาแล้วก็หมัดมา ยับไว้ วาเลนตินถีบมา วาเลนตินจะยิงหมัดไม่ยิงนะครับ คัตตูก็ยับไว้ วาเลนตินก็เจาะยางไปเรื่อยๆนะครับเน้นฐานล่างอยู่ เตะมาอีกครั้งหนึ่ง คัตตูก็หมุนออกซ้ายออกขวาครับวนออกซ้ายออกขวาไปไม่เป็นเป้านิ่งก็เอาหมัดยับมาหมัดยับมา ถีบไว้ วาเลนตินโอ้หมัดเข้าลำตัวไปคัตตูก็หมัดสวนมาเหมือนกัน วาเลนตินยังนิ่งนะครับเจาะยางไปอีกครั้งหนึ่ง ยับไป คัตตูก็วนไปเรื่อยนะครับ วาเลนตินเนี่ยคาตูต่อยมาวาเลนตินก็เตะไปคาตูเตะมาอีกครั้งหนึ่ง วาเลนตินเจาะยางไป หมัดหนึ่งสองไป คาตูก็หมัดสวนมาเหมือนกัน ยังไม่เข้าเป้ากันชัดเจน สักเท่าไหร่นะครับอ้าววาเลนตินก็ถีบไปเหมือนกัน ถีบไปคาตูหมัดจะมา วาเลนตินค่อยๆขยับเข้าไป หา คาตูเจาะยางมา เตะโดนกระจับอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่เป็นไรนะครับ เตะยางเจาะยางไป คาตูหมัดยับมาแต่วืดไป วาเลนตินหมัดหนึ่งสองเข้าไป คาตูหมัดมาโอ้วาเลนตินหมัดสวนขึ้นเหมือนกัน ยับไว้ หมดยกที่หนึ่งไปนะครับหมดยกที่หนึ่ง มาดูยกที่สองกันได้เลยนะครับยกที่สองว่าโอ้มันจึงหมัดหนึ่งสองไปครับโอ้คาตูเตะสูงมาก็ล้มลงไปนะครับหมายกันคอก็ล้มเลยเสียหลักไปเอง หมัดหนึ่งสองมาคาตู แลกหมัดกันเลยนะครับ วาเลนตินเตะวืดไป ยังเป็นฝ่ายวาเลนตินค่อยๆขยับเข้าไปหาวิธีใช้หมัดนะครับต่อยางไปเตะสูงไปหมัดหนึ่งสองเข้าไปวาเลนติน คาตูก็ศอกสวนมาเอา วาเลนตินแทงเขาเข้าไปคาตูก็แทงสวนมาโอ้ศอกมาเลยคาตูวาเลนตินแทงเขาต่ออยู่อ้าวกรรมการแยกมายังได้เข่าอยู่นะครับ คาตูจะไว้วาเลนตินเตะมาคาตูหมัดสวนออกไปเหมือนกันแล้วก็วนลงไป เจาะยางไปคาตู ตอนนี้เป็นฝ่ายถอยแล้ววาเลนตินก็ถีบไป วาเลนตินทำไงเอาเตะไปเอาคาตูหมัดสวนมากอดไว้แทงเขา วาเลนตินแทงเขา กรรมการก็แยกมานะครับ วาเลนตินนี่ดุดันจริงๆครับไม่ถอยแล้วไล่โอ้หมัดสองข้างหน้าเต็มๆแล้วก็คาตูก็แทงเขามาแทงเขามา วาเลนตินถอยมาได้ศอกเข้าไป เอาคาตูยังล็อกคอไว้นะครับ วาเลนตินพยายามจะถอยมาเล่นวงนอกนะครับ เดินไปคาตูเตะสวนมา วาเลนตินเตะไปคาตูก็เตะมาโอ้ต่างคนต่างวืดนะครับ คาตูนี่ถอยวนไป เจาะยางไปเจาะยางมาเตะเข้าไปมันสองเข้าไป อ้าวศอกโอ้เป็นไงเตะสูงไป คาตูก็หมัดสวนมานะครับแต่วืด วาเลนตินเข้าไปไหมวาเลนติน ศอกเข้าไปครั้งหนึ่งคาตูหมัดสวนมา คาตูเตะมา วาเลนติน กอดเขาได้อ้าวหาแทงเขา แทง แทง แทงโอ้กรรมการแยกมานะครับ วาเลนตินยังเป็นฝ่ายบุกอย่างเดิมนะครับโอ้คัตตูหมัดเข้าหน้าเลยนะครับ วาเลนตินกอดเขาได้ โดนคัตตูหมัดสวนลงมาเลย วาเลนติน หาจังหวะเข้าไป ยิงหมัดนั้นก็เตะไปแต่เวิร์ดไปคัตตูหมัดสวนลงมา โอ้หมัดเข้าไปก็แทงเขาเลยนะครับวาเลนตินกรรมการแยกมา แทงเขามันชัดเจนก็มาว่ากันกลางเวที แยกออกมา เป็นคัตตินเดินเข้าไปคัตตินหมัดทุกเข้าไป วาเลนตินนะครับ วาเลนตินโอ้คัตตูหมัดสวนมาวาเลนตินแทงเขาไปหมัด คัตตูก็ยังหมัดสวนมาได้เป็นช่วงๆอยู่นะครับคัตตินวาเลนตินเตะไป โอ้คัตตูหมัดสองสวนมาเลยอ้าว โดนหมัดที่ท่าไหนล้มลงไปเลยนะครับ คัตตู โอ้โดนหมัด ล้มลงไปกรรมการนะโอ้ยุติการชกไปเลยนะครับโอ้เป็นนั้นว่า วาเลนตินคอมพักเนียนจากประเทศฝรั่งเศสชนะน็อกไปในยกที่2นะครับโอ้สะใจเลยนะครับ ก็ ชนะน็อกไปในยกดูอีกครั้งนะครับโดนเตะเข้าไปที่หัวไหล่นะก็ หมัดวืดลงมาหมัดฮุกเข้ามาโอ้โดน เหวี่ยงไปกระแทกเข้ากับเชือกนะ โดนหมัดยังไงนะครับตอนนี้โอ้โดนหมัด เข้าเต็มหน้าเลยครับโดนหมัดสวนเข้าไปเต็มหน้านะครับนี่หมัดเรื่องนี้เข้าเต็มคางเลยนะครับก็หัว ชนเชือกแล้วล้มลงไปเลยนะครับโอ้ก็เป็นนั้นว่า วาเลนตินคอมพักเนียน จากประเทศฝรั่งเศสชนะน็อกไปในยกที่2ครับก็ยินดีกับวาเลนตินนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้คัตตูนะครับก็กลับมา ล้างมือได้นะครับซ้อมมาใหม่แก้มือได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ